จุดประกายความมั่งคั่ง เส้นทางสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจุดประกายความคิด ที่จะมาจุดประกายไอเดีย และแนวคิดดีๆ ให้กับชีวิตและการเงินของคุณในทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนปรารถนา นั่นคือความมั่งคั่งค่ะ คุณอาจจะคิดว่าความมั่งคั่งคือการมีเงินมากมาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความมั่งคั่งที่แท้จริงคือ อิสรภาพทางการเงิน การที่เราสามารถใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ ได้อย่างไร้กังวลเรื่องเงินทอง ซึ่งหัวใจสำคัญของการสร้างความมั่งคั่งนั้น เราสามารถเริ่มสร้างได้จากรากฐานสำคัญหลายประการค่ะ หนึ่ง วางแผนการเงินอย่างมีสติ สิ่งแรกและสำคัญที่สุดคือการวางแผนการเงินค่ะคุณผู้ฟัง ลองถามตัวเองดูนะคะว่า ทุกวันนี้เงินที่เข้ามาและออกไปมีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือไม่ การวางแผนการเงินไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดค่ะ มันเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการรู้จักรายรับรายจ่ายของตัวเองอย่างละเอียด การทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมว่าเงินของเราไปไหนบ้าง การรู้จักรายจ่ายสำคัญมาก เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการอุดรายรั่วที่ไม่จำเป็น เมื่อเรารู้ว่าเงินไปไหน เราก็จะสามารถจัดสรรเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถัดมาคือการตั้งเป้าหมายทางการเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออมเพื่อดาวน์บ้าน ท่องเที่ยว หรือเก็บไว้ใช้หลังเกษียณ การมีเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้เรามีแรงจูงใจในการออมและลงทุน นอกจากนี้การมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย สามถึงหก เท่าของรายจ่ายจำเป็น ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมันจะช่วยให้เราอุ่นใจเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน จำไว้ว่าการวางแผนที่ดีคือจุดเริ่มต้นของการควบคุมการเงิน ไม่ใช่ให้การเงินมาควบคุมเรานะคะ สอง ลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่ง เมื่อเรามีเงินออมจากการวางแผนที่ดีแล้ว สิ่งต่อมาคือการลงทุนค่ะ การปล่อยให้เงินนอนนิ่ง ๆ ในบัญชีออมทรัพย์ ที่มีดอกเบี้ยต่ำมาก ๆ เป็นการพลาดโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งอย่างมหาศาล เพราะเงินเฟ้อจะค่อยๆ กัดกินมูลค่าของเงินเราไปเรื่อยๆ การลงทุนคือการนำเงินของเราไปทำงานให้งอกเงย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในกองทุนรวม หุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่ธุรกิจส่วนตัว สิ่งสำคัญคือความรู้และการทำความเข้าใจในสิ่งที่เราจะลงทุน ขอแนะนำให้เราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราเข้าใจ และกระจายความเสี่ยง อย่าใส่ไข่ทั้งหมดลงในตะกร้าใบเดียวนะคะ และที่สำคัญที่สุดคือวินัยในการลงทุนค่ะ การลงทุนไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้น แต่เป็นการสร้างผลตอบแทนระยะยาวอย่างสม่ำเสมอ การลงทุนอย่างมีวินัยและต่อเนื่อง จะช่วยให้เราได้ประโยชน์จากพลังของดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งจะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลเมื่อเวลาผ่านไปค่ะ สาม บริหารความเสี่ยงและหนี้สิน สิ่งสุดท้ายคือการบริหารความเสี่ยงและหนี้สินค่ะ ชีวิตเราเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน จึงจำเป็นต้องบริหารความเสี่ยงผ่านการทำประกันชีวิตและประกันสุขภาพ เพื่อคุ้มครองตัวเราและคนที่เรารักจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ซึ่งอาจส่งผลกระทบทางการเงินอย่างรุนแรง ส่วนเรื่องหนี้สินนี่ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไป มีทั้งหนี้ดีที่สร้างมูลค่าเพิ่ม เช่น หนี้เพื่อการลงทุน หรือหนี้เพื่อการศึกษา และหนี้เสียที่สร้างภาระ เช่น หนี้บัตรเครดิต หรือหนี้ที่ก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สิ่งสำคัญคือการบริหารจัดการหนี้สินอย่างชาญฉลาดค่ะ พยายามปลดหนี้เสียให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และหากมีหนี้ดีก็ต้องบริหารจัดการให้ไม่เป็นภาระจนเกินไป และรู้จักใช้หนี้เพื่อสร้างประโยชน์สูงสุดค่ะ จุดประกายความคิด ก้าวสู่การเงินที่ดีขึ้น ด้วยรู้ตั้งใช้บริหาร สรุปแล้ว แนวคิดสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งคือ รู้ตั้ง ใช้บริหารค่ะ รู้จากรายรับรายจ่ายของตัวเอง ตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน ใช้เงินอย่างมีสติและลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทน บริหารความเสี่ยงและหนี้สินอย่างชาญฉลาด สิ่งเหล่านี้คือรากฐานสำคัญสู่อิสรภาพทางการเงินที่ทุกคนสามารถไปถึงได้ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน หรือมีเงินมากน้อยแค่ไหน ก็สามารถเริ่มสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้เสมอค่ะ หวังว่าจุดประกายความคิดในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังทุกท่าน เริ่มต้นวางแผนและลงมือทำเพื่อสร้างอนาคตทางการเงินที่ดีขึ้นนะคะ หากคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดสาระดีๆ ที่จะช่วยจุดประกายชีวิตและการเงินแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้รายการจุดประกายความคิดต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ